ทางเข้า นี่บึงฉวาก บึงฉวาก ทางเข้าอาคาร
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกับทางเข้าอีควาเรียมหนึ่ง มาแล้วนี่ นี่ปลาอะไรดูดิ นี่ปลาอะไรครับ โอ้ปลา ปลา ปลาอะไรเนี่ย ปลาสิงโตป่ะ
นี่
ปลาสิงโต
นี่อรออาปา
ปลาสิงโต
ฮะ
ปลาสิงโต
ทำไมมันเป็นสิงโตล่ะ
อ๋อ
สวยนะ สวยไหม
เป็นแบบนี้เลยเป็นลายแบบนี้
นี่ปลาสิงโต
มาดูอันนี้ก่อนอันนี้ตัวใหญ่มาก
อะไรนะ
ผีดำปลาผีดำ
อะไรนะ ปลาผีดำ เออ ใช่
ผีตำหรือผีดำผีดำโอปลาผีดำโอ้โหน่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวตัวเด็ก อ่าแล้วเรามีแค่นี้เหรอ
มีเยอะ
หืม
มีเยอะเหรอไหนเยอะไหนเยอะ
ข้างในเยอะมีเยอะ
อ่า ไปทางเข้ากันดีกว่านะ อ่า นี่เป็นทางเข้า ทางเข้าทางนี้ อ่า ไป โอ้
ปลาสายยู
ปลาสายยู
ปลาสายยู ปลาปลา
ปลาสายยู
ปลากระ
อันนี้ปลากระเท
ปลากระเฮ
ปลากระแห
ปลากระแห
แต่เนี้ยตัวใหญ่กว่าที่เคย
นี่นี่นี่
ไม่เห็นได้ไงเนี่ย แม่แม่
ตัวใหญ่
อะไรอะ
ปลา ใหญ่กว่าที่สุดในโลกเลย
อืม ฮะ
ก็คือตัวนั้นน่ะนั่นน่ะ
อุ้ยมันมีใหญ่กว่านี้นี่ยังเล็ก
อันนี้ชื่อปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาค่ะปลาเทโพ
โอ้โหเก่งเออ อ่านเก่ง
ปลาเทโพ
ต่อไป
ใช่เหรอ
ยังครับ ต่อไปชั้นสองครับ
ชั้นสองเหรอ
ครับผมชั้นสองเลยครับ
ขึ้นตรงนี้
ครับได้ครับเดินขึ้นไป
ๆตื่นเต้นมากตื่นเต้น
อืม นี่ปลาอะไรนี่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 ปลานี่สวยปลานี่สวย
ปลาหมอ
นี่นี่นี่สีชมพูเนี่ย
อะไรปลาหมออะไร
อะไรครับ อ่ะวุบวุบวุบขัน
ขอเลิฟ
เพนกวินเดียว นี่นี่ปลาอะไรครับดูดิ ปลาสวย
ปลาปลาเสือ
ปลาตาเหลือก นี่ไงปลาตาเหลือก
นี่ใหญ่
โอ้ปลามันตาเหลือกจริงๆด้วย
ปลามาแล้ว ดูตัวนี้ก่อนปลาน้ำเงินกา
อะไรนะครับ
ปลาน้ำเงินกา
ครับปลานี่ปลาน้ำเงิน
อีตาน้ำเงินแบบนี้
อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
นี่เดี๋ยวปลาเนื้ออ่อน
ไอ้ปลาแดง
ปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยวก่อนปลาเนื้ออ่อนปลาปลาแดงครับ
ปลาเนื้ออ่อน อ่าใช่ปลาแดงครับ ต่อไป พินจะพาไปดูอะไรอีก
ตัวนี้ใหญ่มาก
อันนี้คือปลาอะไรอ่านสิลูก
โอ้
ปลากดหางอะไร
น้ำหอมหาง
ปลากดหางแดง อู้ตัวใหญ่ปลากดหางแดง
นี่นี่ขนาดนึง
นี่ปลากดหางแดง
แต่ตัวเนี้ย ตัวมันเล็กมากเลยอ่ะดูดิ
ไหนครับ
มองไม่เห็นเลย
อันนี้ปลายี่สกไทยไหน นี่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 
ปลา
นี่ยี่สกไทยอยู่นี่ ปลายี่สกไทย
ไม่เห็น
อันนี้อะไรครับ อันนี้ปลากระไม่เห็นมีเลย
นะครับ ล้อมปลา ปลาม้าปลาม้า กด ปุ่มนี้
กด
นี่นะ ไหนอ่ะ
เออได้ยินเสียงยัง เดินไปเรื่อยๆนะคะเออเพนกวินจะพาไปดูอะไรอีกโลก อุ้ยนี่ปลานี่สวย ปลาแรดเผือก นะ อันนี้ปลาแรดเผือก อันนี้ปลา ตะเพียนเผือก อ่า